มาดูกันเลยดีกว่าว่าในหนึ่งวันแม่กินอะไรบ้างนะคะ เริ่มวันด้วยวิตามินกินง่ายค่ะ เป็นในรูปแบบของ gummy นะคะ มีทั้งล้างพิษแล้วก็เสริมภูมินั่นเองค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะของแบรนด์เคนคิค่ะ ต่อด้วยน้ำเต้าหู้หวานน้อยนะคะ ของแบรนด์สลัดไฮโซค่ะ และหลังจากนั้นก็ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ต่อด้วยนี่เลยค่ะ มื้อแรกของวันนะคะ ก็คือมื้อเที่ยงนั่นเองค่ะ จะทำซอส dip นะคะ ประกอบไปด้วยมิโซะมายองเนสโคชูจังและวาซาบิดองค่ะ นี่ก็คือกับข้าวทั้งหมดนะคะ ที่จะกินค่ะ แล้วก็เริ่มต้นมื้อนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะเอสชัวนั่นเองค่ะ เพื่อช่วย block burn นะคะ แล้วก็ควบคุมความหิวตลอดทั้งวันด้วยค่ะสำหรับข้าวนะคะ ที่หลายๆคนเห็นว่าเอ๊ะนุ้ยใช้กระบวยสีเหลืองนะคะ อันนั้นนะคะ ซื้อที่ร้าน 60 บาทเลยค่ะ เพื่อที่จะควบคุมนะคะ ปริมาณข้าวที่เราจะกินต่อ 1 มื้อนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีข้าวนะคะ แล้วก็หมูผัดกะหล่ำปีหัวหอมค่ะ ผัดเองแล้วก็มีน้ำแกงที่ทำเองด้วยนะคะ แต่จะเห็นว่าในแต่ละมื้อเนี่ยผักจะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ เน้นที่ปริมาณของผัก 70 ค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะคะ มาถึงเบรกบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายๆลูกๆก็จะหิวนะคะ แม่ก็อยากกินด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นครัวซองค่ะ แล้วก็ทาหน้าด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นเหมือนเป็นเขาจะเป็นเหมือนโกโก้นะคะ ที่เป็นกรอบๆอยู่ข้างในด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่อร่อยมากก็ทำให้ลูกๆด้วย แล้วก็มื้อเย็นค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวจะ มีการแจกสูตรนะคะ ให้ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อใหญ่ของนุ้ยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ หมดวันแล้วค่ะ ก่อนนอนก็ไฟเบอร์นะคะแค่นี้